คือเราจะคุยกับคุณพักก่อนนะครับคุณพักมีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้กับกรดไหลย้อน อาการมันเป็นยังไงรุนแรงแค่ไหนครับ
ครับ พูดถึงว่ารุนแรงนะครับ ตั้งแต่ปี 2525 นะครับมาถึงบัดนี้ผมก็เป็นโรคภูมิแพ้มารวมเวลา 30 ปีคุณต้นนะ
แพ้อะไรครับ
ผมแพ้ก็แพ้อากาศ จากการที่ไปเทสที่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาล คลินิกก็บอกว่าผมแพ้อากาศแล้วก็แพ้ไรฝุ่นแพ้แมลงสาบแพ้
ครับ
อยู่อย่างเนี้ยเรื่อยๆครับ
คือสารพัดแพ้
ครับ
แพ้อากาศนี่หมายถึงว่า อากาศธรรมดาสะอาดสะอาดบริสุทธิ์ก็
คือถ้ามีการเปลี่ยนอากาศอย่างวันนี้อากาศร้อนนะพรุ่งนี้เย็นแล้วทันทีเลยครับ
อ๋อ อากาศร้อนเย็น
ครับผม
โดยฉับพลันก็จะรู้สึกแพ้
ครับ
อาการที่เป็นคือยังไงฮะ
แรกเริ่มจริงๆผมก็ เวลากลางคืนนะนอนหายใจยากน้ำมูกไหล นะครับแล้วมีไอมีจามแล้วหลังจากนั้นมีไข้ แล้วก็ถ้ามีไข้หนักๆก็จะมีหอบหืดตามมาด้วยครับผม
แล้วก็รุนแรงจนถึงเข้าโรงพยาบาล
ต้องเข้าโรงพยาบาลก็ถ้าเมื่อไหร่กาดยาหรือว่า วันไหนที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงเยอะๆเนี่ยอย่างสมมติว่าอย่างผมอยู่สตูลนะครับ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ผมมีกิจกรรมที่ต้อง เดินทางไปภาคเหนือหรือว่า มากรุงเทพในช่วงอากาศหนาวเนี่ยต้องเป็นแน่นอน
เปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง
ครับ
ก็แพ้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อยู่สตูล
อยู่สตูลครับ
อยู่ที่สตูลเลยนานๆจะได้ขึ้นมากรุงเทพ
ครับ ก็ วันนี้ที่ผมมาเนี่ยเพราะว่า ในความพึงพอใจของผมที่ว่าผมมีปัญหาในเรื่องสุขภาพในวันนั้นจากที่เป็นโรคหอบหืดแล้วจากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์บิมเนี่ยครับ
อืม
ผมมีความพอใจผมติดตามด็อกเตอร์ผมติดตามรายการนี้ตลอดพอ อาการผมดีขึ้นสุขภาพผมดีขึ้นผมอยากจะมาบอกด็อกเตอร์ว่าวันนี้ผมอยากสนับสนุนตรงนี้ตามที่นโยบายของด็อกเตอร์บอกว่าอยากให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีด้วยบิมเนี่ยครับ
อืม เออเพราะว่าดูอาการตอนนี้เนี่ยคือไม่มีความผิดปกติอะไรเลยนะฮะ อ่ะแล้วก็ยังมีอีกโรคหนึ่งก็คือกรดไหลย้อน
ครับผม คือหลังจากที่ ผม ใช้ยา จากโรคภูมิแพ้
ครับ
มันก็มีผลกระทบผลข้างเคียงมาอีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะ เกี่ยวกับเรื่องของระบบการหายใจทั้งหมดปวดศีรษะ
อืม
แล้วที่ตามหนักกว่านั้นก็คือตอนแรกๆผมไม่รู้แล้วว่าอาการนี้มันคือกรดไหลย้อน
อ่าฮะ
นะครับ ผมก็ไปหาหมอ หูคอจมูกแบบปกติ หมอก็ให้ยาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารมา
อืม
เกี่ยวกับลดกรดมา
อืม
ก็ลองมา search ข้อมูลจาก Google ดูว่าอาการตรงนี้มันคืออะไร
ครับ
อาการตัวนี้ก็คือกรดไหลย้อนผมรู้จักกรดไหลย้อนตั้งแต่วันนั้นครับ
อ๋อ เอาล่ะใครเป็นคนชี้ทางสว่างให้
ชี้ทางสว่างจากการที่ผมได้ เป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นกรดไหลย้อน ผมรู้สึกว่ามันเบื่อชีวิตกับการที่ต้องพกยาไปไหนก็ต้องในกระเป๋าก็ต้องมียา
ครับ
ผมก็เลยเข้าไปใน Google นะครับของก็พิมพ์ก็ว่ากรดไหลย้อนพิมพ์ว่าภูมิแพ้เข้าไปเจอกับบิมไปเจอกับ
อืม
ศูนย์วิจัยบังคุด
อืมอืม
นะครับก็เข้าไปศึกษาตลอดหลังจากนั้นก็มีน้องๆก็ที่เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผมก็โทรศัพท์มา
ครับ
น้องๆก็แนะนำให้ทานนะครับพอทานเสร็จกระปุกแรก ผมก็ติดตามตารางการประชุมของดร.ตลอด
ครับ
ที่หาดใหญ่ผมก็ติดตามไปเพื่อที่จะ ศึกษาตัวนี้มันชัดเจน ที่พัทลุงที่ตรังผมติดตามดร.ก็ไปตลอดจนวันนี้เป็นเดือนที่6ผมใช้อยู่ประมาณ10กระปุกครับ
อืม อ๋อ
นะ10กระปุก บิมนะฮะ10 กระปุก
อ่าฮะ สี
รู้สึกว่าจะสีเขียวครับผม
สีเขียวนะฮะ
ครับ
ทานมาแล้วประมาณ10กระปุก
10กระปุกครับ
ผลที่ได้คืออะไรฮะ
ผลที่ได้หมายถึงว่า ออก
กับปัญหาภูมิแพ้อ่ะ
ภูมิแพ้นี่ชัดเจนเลยครับว่า บิมสีเขียวนี้ประชาสัมพันธ์ได้เลยว่า ถูกโรคเลย
ถูกเลยเหรอฮะ
นะถูกเลยครับแล้วก็ กรดไหลย้อนก็เช่นเดียวกันยิ่งกรดไหลย้อนเนี่ยเหมือนกับมี ถูกมากกว่าภูมิแพ้ซะอีก
ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรม
ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้งดอาหารไม่ได้ควบคุมเรื่องของการบริโภคอะไรเลย
คือจริงๆแล้วพอเรารู้
ใช้ชีวิตเหมือนเดิม
เราอยากรักษา ผมมั่นใจแล้วว่า บิมตัวนี้สามารถเข้าไปดูแลสุขภาพผมได้
อืม
หลังจากนั้นจากการที่เราได้ติดตามด็อกเตอร์มาตลอดด็อกเตอร์เขาให้ความรู้เพิ่มเติม
ครับ
ไม่ได้ว่าให้กินบิมอย่างเดียวไม่ได้กินอย่างเดียวแต่ด็อกเตอร์เขาแนะนำบอกว่า
อืม
ให้ปฏิบัติอย่างนั้นด้วยนะ
ครับ
เราต้องปฏิบัติควบคู่กันไปด้วย
อืม
สิ่งใดที่เป็นของแสลงเราก็ต้องหลีกเลี่ยง
อ่าต้องปรับพฤติกรรมด้วยอาจารย์ครับ
นะครับ ครับผม
ภูมิแพ้กับกรดไหลย้อนดูเหมือนว่าจะเป็น คนละกลุ่มโรคถูกไหมฮะผมใช้คำนี้ถูกไหมฮะ
คงคนละกลุ่มโรคแต่จากต้นตอเดียวกัน
ต้นตอเดียวกัน
ครับ
คือ
ก็คืออาการที่มี TH2 เยอะเกินไป นะฮะ
อืม
แคปซูล กาซิเนีย
ครับ
แคปซูลสีเขียว 4 แคปซูลต่อวัน เวลา 15 วัน ผลการทดสอบของเรายืนยันชัดเจน มีการสร้าง TH1 เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็บอกว่าตัวเนี้ยมันจะไปลด TH2
อือฮึ
เพราะอาการก็จะดีขึ้น
ครับ
4 แคปซูลต่อวันนั่นเอง ในเวลา 15 วันก็แสดงให้เห็นว่ามีการสร้าง T regulator เพิ่มขึ้น 2 เท่า
ครับ
แล้วก็ T regulator ตัวนี้แหละที่ไปลด TH2 เช่นกัน เพราะนั้นมี 2 กลไกนะฮะที่ไปลดคือ
อืม
TH cell 2ตัว T cell 2 ตัวที่ไปลด
ครับ
TH2 เพราะฉะนั้นอาการแพ้ภูมิตัวเองก็จะหาย
ครับ
อาการอักเสบ
อือฮึ
นะฮะซึ่งเกิดขึ้นจาก TH2 เหมือนกันก็จะบรรเทาลงนะครับ
ซึ่งอาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าโรคใดก็ตามที่มีสาเหตุมาจากการที่ T helper cell 2
สูง
สูงกว่าระดับปกติ
ใช่ครับ
ที่ควรจะเป็น
ครับ
ก็จะทำให้ลดลงควบคุมได้ด้วยบิม
ด้วย ใช่ครับด้วย
อืม
บิมสีเขียว
อือฮึอือฮึ
ครับ
มีโรคอะไรที่มีอาการคล้ายๆกับภูมิแพ้กรดไหลย้อนอีกที่เป็นสาเหตุมาจาก TH2 นี่มันสูง
โรคกระเพาะ
โรคกระเพาะ
โรคกระเพาะนะฮะ
อ่าฮะ
โรค vertigo
โรคหมุน
หมุนโรคหมุน
อ่า เหมือนน้ำในหูไม่เท่ากันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า
แล้วก็อาการ ผื่นคัน
อืม
นะฮะอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแหล่นี่แหละ ส่วนใหญ่แล้วมาจาก
ซึ่ง
TH2 ที่สูง
ถ้าในการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันก็จะต้องใช้ยาแต่ละอาการแต่ละโรคถูกไหมครับแต่ว่าสาเหตุนี้เป็นคำตอบที่ทำให้หลายๆคนสงสัยว่าทำไมบิม
SLE เช่นกัน ใช่ครับ
ถึงเป็นครอบจักรวาลได้
เพราะเราไปดูแลที่ต้นต่อ
อืม
ไปคุยกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
ง่ายๆครับไปสร้างร่างกาย ผ่านเม็ดเลือดขาว
ครับ
ไปคืนธรรมชาติสู่เม็ดเลือดขาวให้กลับไปสู่สภาวะสมดุล
มีผลข้างเคียงไหมคุณพัก
ผลข้างเคียงผมว่า สิ่งที่ผมได้ ไอ้ ผลข้างเคียงเรื่องใจสั่นเรื่องอะไรผมไม่มีเลยแต่สิ่งที่ตามมาอย่างที่คุณพี่ก็เป็นริดสีดวงผมยอมรับเลยว่าสิ่งนั้นที่ผมมีปัญหาแต่ว่ามันไม่ได้ตัวหลักสำหรับผมแต่ผมว่ามันก็ทุเลาไปด้วย
อืมอืม ก็หายไปด้วยเลย
หายไปด้วยครับแล้วก็สิ่งอื่นๆนะอย่าง
เออ
ไขมันในเส้นเลือด
ครับ
ไขมันในเส้นเลือด ที่ ผมไปตรวจร่างกายผมเช็คร่างกายเมื่อ
มันสูง
4-5 ปีที่แล้วเนี่ย เป็นดอกจันสีแดงตลอดเลย
ดอกจันสีแดงแสดงว่าดีสิฮะ
ดี ดีครับดี <laughs> รุนแรงครับ
<laughs>
แล้วหลังจากที่ผมได้ทานบิม ผมก็ลองปฏิบัติตามที่ดรได้แนะนำไว้ว่า ลองไปเช็คร่างกายดู
อืม
3 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งตอนนี้ผม เช็คมา3 ครั้งดอกจันสีแดงไม่มีเลยเป็นปกติ
ไขมันอยู่ในระดับปกติแล้วโอ
ครับผมถือว่านั่นคือสิ่งพวงที่ได้จากบิมครับผม
้ อันนี้เป็นผลพวงที่ดี
ครับผม
นะครับไม่ใช่ผลข้างเคียง
ครับ
<laughs> อยากให้พูดเป็นภาษาใต้หน่อยได้ไหมฮะบอกพี่น้องชาวใต้ที่ดูรายการของเราว่า ประสบการณ์ที่ดีของคุณพี่เองเนี่ย กับบิม มันให้อะไรกับชีวิตใหม่ที่มีความสุขมากกว่าเดิม
คือความสุขจริงๆนะครับผมหลังจากใจบิมนะ บิมผมค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเอง หลังจากนั้นผมก็ได้ให้แฟนที่บ้านครับแฟนที่บ้านผมสงสัยว่าแต่ก่อนเนี่ย หน้าตาผมนะเป็นลุ่มทางเพศผมใช้ยาภูมิแพ้หอบหืดนะครับ
อืม
ทำให้ผมเป็นซิว เต็มหน้าอกเนี่ยเต็มเลย
อ๋อ คือใช้ยาภูมิแพ้เป็นสิวผมแปลให้นะ
หลังจากนั้น แฟนผมสงสัยว่าจะเป็นซิวมันซิวมันนายไปไหนผมบอกผมเลิกใช้ พวกยาแล้วนั้นไปแล้วแต่ตอนนี้แฟนผมถามว่าผมมาใช้ไรผมบอกอีก2 อาทิตย์เดี๋ยวผมจะบอก นะหลังจากที่แฟนผมรู้นะครับแฟนผมก็เลย จอบใจ ก็เลยซื้อไปกินด้วยซื้อไปทานด้วย
อืม อืม
นะครับผมก็สั่งให้แฟนผมทานแฟนผมที่เป็นไทรอยด์นะครับไทรอยด์มาหลายปีก็เม็ดเนี่ยจะหายไปด้วยแล้วหลังจากนั้นกับครอบครัวใกล้เคียงพ่อตาแม่ยายได้เป็นคอเป็นเข้าเป็น
ครับ อืม
เบาหวานนี่ครับกินกันทั้งหมู่บ้านเนี่ย
เจ็บข้อเจ็บเข่าเป็นเบาหวานกินหมดเลย
กินกันทั้งหมู่บ้านไอ้เนี่ยผม ก็เลยอยากจะติดตามรายการ บิมรอยเลยติดตามด็อกเตอร์อยากให้ด็อกเตอร์ที่ด็อกเตอร์มีนโยบายว่า อยากจะให้คนไทยมีสุขภาพดีกันทั่วหน้า
อืม
ผมอยากจะติดตามแล้วก็ผมสนับสนุน นโยบายนี้ตลอดครับดรครับ
บอกพี่น้องชาวใต้ด้วยอยากให้พี่น้องชาวใต้สุขภาพแข็งแรงนะ
ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ สารสกัดตัวนี้ก็ได้ แพร่หลายไปทางภาคใต้แล้วภาคใต้เราก็ได้ใช้โดยเฉพาะสตูลเนี่ยผมคนแรกที่นำข้าวไปในสตูลตอนนี้ประชาสัมพันธ์ให้สตูลก็ใช้แล้ววันหลังเดี๋ยวด็อกเตอร์คงจะได้ไป เรียนกับคนสตูลเพื่อสนับสนุนสิ่งที่ผม
อืม
ได้ดูแลในตรงนั้นไปด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณพักปานเพชรนะครับ แหมรายการเรานี่ครบเครื่องเลยนะมีทุกภาษาเลยนะ